สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วโดยวันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการแก้ผมหงอกโดยผมได้ทำมา3คลิปแล้วนะครับและสูตรนี้เป็นสูตรที่3ในการแก้ผมหงอกแล้วก็ลดผมหงอกก่อนวัยอันควรทำให้ผมของเราดกดำแล้วก็นุ่มสลวยสวยเก๋เลยครับด้วยเจ้า3สิ่งนี้ครับ ในการแก้ผมหงอกและลดผมหงอกก่อนวัยอันควรด้วยเจ้า3สิ่งนี้เลยครับสิ่งที่1ใครจะรู้ครับว่าหอมแขกหรือหอมใหญ่ แก้อาการผมหงอกและลดอาการผมหงอกก่อนวัยอันควรได้ครับ แล้วก็ยาสีฟันแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นน้ำส้มหมักผลไม้ครับใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะหมักแอปเปิลหรือว่าหมักผลไม้ทุกชนิดได้แน่นอนครับน้ำส้มหมักผลไม้นี่ครับมีขายทั่วไปขวดละประมาณ100 บาทครับสั่งซื้อทางออนไลน์ก็มีขายครับเดี๋ยวเรามาทำวิธีการลดผมหงอกและแก้ผมหงอกกันเลยครับ วันนี้ผมจะใช้หอมแขกถ้าเกิดว่าใครไม่มีหอมแขกนะครับใช้หอมแดงก็ได้ครับหัวใหญ่ๆแบบนี้ใช้1หัวถึง2หัวครับ ในการใช้หอมแขกนี่ครับเราจะทำกันแบบนี้ครับในการลดผมหงอกแล้วก็แก้อาการผมหงอกก่อนวัยอันควรครับเราจะมาตัด ตรงตูดของหอมแขกนี้ก่อนครับ แล้วก็ตัดตรงด้านหัวนี่ครับ ปอกเปลือกออกให้หมดครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่3แล้วนะครับที่ผมทำให้ทุกท่านได้ชมครับในการแก้ผมหงอกลดอาการผมหงอกก่อนวัยอันควรแล้วก็ทำให้ผมของเราดกดำนุ่มสลวยสวยเก๋เลยครับ เมื่อเราปอกเปลือกหัวหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาทำการผ่าตรงกลางนี้เลยครับ เมื่อเราผ่าหัวหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาทำการหั่นกันเลยครับ เมื่อเราหั่นหัวหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราจะใส่โถปั่นเพื่อไปปั่นในเครื่องปั่นอเนกประสงค์เลยครับ แล้วเราก็ได้หอมแขกจากการปั่นเรียบร้อยแล้วครับ เราจะมาทำการกรองเอาแต่น้ำครับ แล้วเราก็ได้น้ำหอมแขกจากการปั่นเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราจะมาใส่ยาสีฟันกันเลยครับ เราจะใช้ยาสีฟันประมาณ 1 ช้อนชาครับ ใส่ลงไปในน้ำหอมแขกเลยครับและตีหรือว่าทำให้ละลายเข้ากันดีก่อนครับ เมื่อเราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วครับระหว่างน้ำหอมแขกและยาสีฟันแล้วนี่ก็คือน้ำยาทำให้ผมของเราดำทำให้ผมของเราลดอาการผมหงอกก่อนวัยอันควรทำให้ผมดกดำนุ่มสลวยสวยเก๋แล้วครับและหลังจากนี้นะครับเราจะนำไปหมักผมในการหมักผมเราจะหมักผมเป็นเวลา1 ชั่วโมง โดยการใช้ถุงครอบหรือว่าใช้ผ้าขนหนูพันหัวไว้ครับ แล้วหลังจากที่เราหมักผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นเวลา1 ชั่วโมงนะครับ เราจะมาล้างด้วยตัวนี้เลยครับ นี่ครับ เราจะล้างออกด้วยน้ำส้มหมักผลไม้เราจะใช้น้ำส้มหมักผลไม้จำนวน1 แก้วครับ เราใช้น้ำส้มหมักผลไม้ในการล้างน้ำยาที่เราทำการหมักผมไว้นี่ครับ เมื่อเราหมักผมไว้ครบ1 ชั่วโมงแล้วครับเราจะใช้น้ำส้มที่หมักผลไม้นี่ครับล้างน้ำยาหมักผมดำออกให้หมดเลยครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะสระผมอีกทีนึงนะครับในการสระผมเราก็ใช้แชมพูสระผมทั่วไปนี่เองครับล้าง2สิ่งนี้ออกให้หมดเลยครับแล้วการใช้สำหรับน้ำยาหมักผมดำนี้นะครับเราจะใช้อาทิตย์ละ2 ครั้งเลยครับใช้ประมาณ2 เดือนผมของเราก็จะดกดำห่างไกลจากผมหงอกเลยครับและลดอาการผมหงอกก่อนวัยอันควรทำให้ผมของเราดกดำนุ่มสลวยสวยเก๋เลยครับและคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรในคลิปนี้นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับในการใช้น้ำยาหมักผมดำทำให้ผมของเราดำลดอาการผมหงอกก่อนวัยอันควรผมนุ่มสลวยสวยเก๋ด้วยหอมแขกยาสีฟันแล้วล้างออกด้วยน้ำส้มหมักผลไม้นี่ครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel ครับผมสูตร 3 ในการทำให้ผมของเราดำลดอาการผมหงอกก่อนวัยอันควรผมนุ่มสวยสวยเก๋ต้องสูตรนี้เลยครับดูผมผมนี่ครับใช้มาเพียง3 เดือนครับผมจากผมหงอกผมก็เริ่มดำแล้วครับ